โอเคผมก็กลับที่ทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่ผมจะขอบคุณ ห้าพัน ซับใช่แล้วครับผมก็ช่องของผมก็มาถึง ห้าพัน ซับแล้วนะ ก็อยากจะบอกว่า อืมก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมก็คือผมไม่ได้คิดว่าผมจะมาถึง ห้าพัน ซับได้ซ้ำด้วยไงคือเอาจริงๆอ่ะเวลาผมทำคลิปเนี่ย ผมแค่สนแค่ว่าผมแบบทำคลิปเพื่อความสนุกเฉยๆนะคือแบบคือผมทำคลิปเพราะว่าคือผมอยากทำเฉยๆนะครับผมคือผมไม่ได้แบบว่าหวังว่าแบบเอ้ยคนดูจะมากดติดตามเยอะอะไรขนาดนี้นะครับผมคือผมไม่ได้เคยคิดอย่างนั้นเลยนะ ผมผมแค่คิดแค่ว่าผมทำคลิปเพราะว่าผมชอบแล้วก็มันจะหารายได้ด้วยนะครับผมก็แต่ว่าจะหลักๆแล้วคือผมทำคลิปเพราะว่าผมอยากจะทำเฉยๆนะก็คือใจมันชอบเฉยๆนะ ก็มาถึง ห้าพัน ซับแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคนดูจริงๆเลยคือด้วยความที่ว่าผมเองอ่ะคือผมเป็นคนที่เล่นไม่เก่งเลยนะเอาจริงๆนะจริงๆเลยผมเป็นคนที่เล่นไม่เก่งนะแต่ว่าผมก็พยายามฝึกมาตลอดเลยนะครับผมก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเอ้ยกลัวทำคลิปแล้วแบบว่าเฮ้ยผมเล่นไม่เก่งอ่ะผมเล่นแบบเออผมชอบเล่นพลาดอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าให้ดูคลิปผมเป็นตัวอย่างนะก็คือใครที่เคยดูคลิปผมมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีช็อตที่ผมแบบเล่นพลาดบ้างแบบบางทีก็ช็อตที่มันไม่สมควรแบบตายอย่างเงี้ยผมก็ยังเอามาลงนะคือถ้าถามผมว่าผมอายไหมคลิปที่ผมได้ที่หนึ่งเอ้ยคลิปที่ผมนั้นก็ได้ที่สองที่สามอย่างเงี้ยคือมันก็มีนะแต่ว่าคือผมไม่คือผมไม่ค่อยได้โฟกัสไงแล้วก็ถามถามผมว่ามีคนด่าผมไหมบางทีเวลาผมลงคลิปเนี่ยก็มีนะแต่ผมก็ไม่ได้แบบโฟกัสขนาดนั้นนะครับผมคือเพราะว่าผมทำคลิปเพราะว่าผมทำแค่แบบคือผมอยากจะลงอ่ะคือผมไม่ค่อยได้แบบ คือผมไม่ได้สนใจคำพูดนะเอาจริงๆเวลาผมทำคลิปอะคือผมทำเพราะว่าผมอยากจะทำแล้วก็แบบเพื่อความสนุกของตัวผมเองแล้วก็แบบ แล้วก็อาจจะมีแบบแบ่งปันความรู้ให้กับคนดูด้วยนะเฉยๆนะครับผมก็ ก็คือผมทำคลิปเพราะว่าผมอยากจะทำเฉยๆนะคือผมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าเพราะว่าสนใจคำพูดของคนอื่นนะเอาเป็นว่าก็ใครที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนดูเนี่ยก็คืออย่าไปท้อแท้เลยนะครับผมเพราะว่าผมเองกว่าจะถึงเอ้ยกว่าผมจะได้ ห้าพัน ซับเนี่ยคือผมทำช่องมาแล้ว สามพัน กว่าเอ้ยไม่ดิสาม สามช่องโอ้โหจะ สามพัน ช่องเลยเหรอไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วก็คือสามกว่าช่องเลยนะครับผมก็รวมๆแล้วเนี่ยคลิปทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะห้าร้อยกว่าคลิปแล้วนะ ก็กว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยคือผมก็ได้แบบเรียนรู้หลายอย่างผมว่าคือมันเกิดจากอะไรนะแบบ คือผมจะบอกให้ก็ได้ครับผมว่าแบบคือเวลาที่แบบไม่ค่อยมีคนดูเนี่ยคือมันเกิดจากอะไรนะก็คือเวลาที่แบบไม่ค่อยมีคนดีเอ้ย ไม่ค่อยมีคนดูเนี่ยเกิดจากที่ YouTube เขาเอาคลิปของเราไปขึ้นฟีดนะครับผมก็บางคลิปเนี่ยก็อาจจะเอาไปขึ้นฟีดนะบางคลิปก็ไม่ได้เอาไปขึ้นฟีดนะครับผม เหมือนอารมณ์แบบว่าแบบคือยังไงอะแล้วแต่อารมณ์ของ YouTube เขานะเขาจะขึ้นฟีดหรือเปล่านะก็แล้วแต่อารมณ์ของเขานะครับผมเอาเป็นว่าก็ใครที่ทำคลิปแล้วไม่ค่อยมีคนดูเนี่ยก็พยายามทำกันต่อไปนะผมขนาดผมก็จะได้ขนาดนี้คือผมก็ทำคลิปมาแล้วห้าร้อยกว่าคลิปนะคนดูก็ลองแบบคิดดูนะครับผมว่าผมนั้นต้องพยายามขนาดไหนนะก็คลิปแรกๆของผมเนี่ยก็ใครที่เข้าไปดูคลิปเก่าๆผมก็อาจจะมีแบบคลิปที่แบบไม่ถึงร้อยวิวนะบางคลิปก็สิบวิวนะครับผมก็คือแต่ว่าอันนี้มันผ่านมา สองสาม ปีแล้วมันเลยแบบว่าอาจจะมีคลิปที่แบบเกือบถึงหนึ่งร้อยวิวนะสมัยก่อนผมทำคลิปใหม่ๆเนี่ยก็คือแทบจะไม่มีคนดูเลยนะเคยดูเต็มที่ก็แค่ยี่สิบกว่าคนเองนะแต่ผมก็ยังทำเรื่อยๆนะครับผมก็ทำมาจนประมาณ ห้าพัน ซับนะครับผมก็ทำมาเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ทำไปก็อย่าไปสนครับผมว่าจะแบบเอ้ยจะมีคนติดตามเราไหมว่าแบบจะมีคนเข้ามาดูไหมเอาเป็นว่าเราทำก็เราทำเพราะว่าจะอยากทำก็พอนะครับผมแล้วก็เวลาเวลาที่แบบว่าคลิปไหนเนี่ยไม่ไม่มีคนดูก็อย่าไปโฟกัสนะครับผมแล้วก็แบบลงคลิปไปแล้วเราก็พยายามพัฒนาฝีมือต่อไปเรื่อยๆนะอย่างผมเนี่ยก็คือบางคลิปผมก็ไม่มีคนดูนะแต่ผมก็ยังพัฒนาฝีมือต่อไปกันเรื่อยๆนะครับผมเอาเป็นว่าก็ไม่มีอะไรมากครับผมอะก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ถ้าไม่มีคนดูเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับผมก็สู้ๆกันต่อไปนะผมเพราะว่าผมคิดไว้เสมอว่าถ้าเราทำคลิป หนึ่งพัน คลิปก็ต้องแบบเพิ่มโอกาสการเห็น หนึ่งพัน คลิปใช่ไหมผมหรือว่าประมาณว่าทำคลิป หนึ่งพัน คลิปก็ต้องได้วันละประมาณ พัน วิวนะก็ประมาณนี้นะครับผมในความคิดผมนะเอาเป็นว่าก็สำหรับใครที่แบบกำลังท้อแท้อยู่ก็ขอให้พยายามกันต่อไปนะผมก็ต้องขอบคุณ ห้าพัน ซับด้วยนะผมคือผมไม่มีอะไรจะพูดนะก็เอาเป็นว่าก็พูดประมาณนี้แล้วกันนะคือให้กำลังใจกันแบบเอ่อนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าก็ดูผมเป็นตัวอย่างก็ได้ครับผมฮะนะครับผมก็ดูผมเป็นตัวอย่างก็ได้นะสำหรับใครที่แบบเอ่อไม่กล้าทำคลิปก็ดูผมเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับผมผมเองก็เป็นคนที่เล่นไม่เก่งเลยแต่ก็อยากทำคลิปอะนะเอาเป็นว่าก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะครับผมเอาละครับผมเราไปดูคลิปกันดีกว่านะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมจากใจเลยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายเล็กเทอร่าได้อยู่ได้อยู่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ได้อยู่ก็คือต้องได้ล่ะมาดิ
ไปตรงนั้น
โดดเลยวงฟ้านี่แหละโดดเลยพี่ชายสวยเกมนี้จบเกมนี้ไปนอน <laughs> เสียงโคตรดังอ่ะมาดิพี่ชายกระตุกด้วยกระตุกกระตุกหน่อยๆมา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 เลยพี่ชายผมโดดตรงนี้น่าจะโดนอยู่อะเนี่ยมาจับปืนอื่นแล้วไม่ค่อยจับปืนอื่นแล้วไม่ค่อยรุ่งจับสกาต่อนี่แหละอยากจับปืนอื่นนะแต่ว่ามันจับแล้วมันไม่ค่อยรุ่งอะจับสกาต่อนี่แหละหรือเปล่านะโอเคผมเห็นเดี๋ยวก่อนละ กระตุก กระตุกโอ้ย อ่าเห็นไหมเห็นอะไรไหม ขนาดไอวอลยังดีเลย ดีเลยจัดเลยขนาดไอวอล ยังดีเลยอ่ะกองไฟคือผมไม่อยากใช้นะตอนนี้เขาเก็บไว้ก่อนแล้วกันกองไฟอ่ะ นี่เลยเอาตัวดูดมา เล่นพาราโคมา มาดิ ขนาดไอวอล ยังดีเลยอ่ะกระตุกจัดเลยอ่ะ เฮ้ยผมไม่สนละใครจะอะไรก็ช่างเถอะ ขอเทียบเกาะก่อนแล้วกันนะ ถือว่ามาก่อนได้ก่อนนะ ซ้ายมีคนนะ อันแน่ไอ้ก็ ไอ้อย่าเพิ่งมากันสิไอ้ ไอ้ใจเย็นไอ้ ไอ้ก็ใจเย็นสิไอ้ ไอ้ ไอ้ก็ ดาว
Double kill.
ไอ้ ใจเย็นสิไอ้ ค่อยๆคุยค่อยๆจากันไอ้ มาปะละไอ้ มาไหมไอ้ มาไหมไอ้ ไอ้อยู่ล่างใช่ไหมไอ้ ไอ้อยู่ล่างใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปหา ไปไหนละ เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนมีโดนมีโดน ขออนุญาตซื้อนี่เลย ตรงไหนอะ ขวา ขวาตรงไหนข้างบน บนใช่ไหม ตรงไหนละ ขึ้นมาปะ ไอ้แม่สาวน้อยไอ้ สวยดิ เดี๋ยวนะ ขอเสียงหน่อยแล้วกันนะหูผมจะระเบิดโอเค มา
Triple kill.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมคิดถูกปะเนี่ยที่เบาเสียงอะ เพิ่มเสียงใหม่ โอเคเพิ่มเสียงเพิ่มเสียงเพิ่มเสียงสวยสวย นี่แหละประมาณนี้แหละ ขออนุญาตดูก่อนว่าเสียงเท่าไหร่ เจ็ดสิบโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เขาไปไหนแล้วว่า ซ้ายมีคนนะผมเห็นแล้ว ใช่ไหมเห็นแวบๆว่า ไปไหนแล้ววะ โอ้เพื่อน วิ่งตามหาคนอีกแล้วอุ๊ยกระตุกกระตุกกระตุก ซ้ายซ้ายอยู่ซ้ายไปซ้ายกันนะรถรถรถเสียงรถนะ อยู่ขวาด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า ชนนู่นชนนี่เลยอะไอ้บนมีบนมีบนมี อยู่ล่างอยู่ล่างเหรอ ไปก่อนเด้อสู ไปแล้วจ้า มาไหม มาไหม เขาอยู่นู่นเลยอะ ใจเย็นสิพี่ชาย ค่อยพูดค่อยจากันใจเย็นๆสิพี่ชาย ตรงนู้นก็ยิงกันกันกันไม่หยุดเลยนะตรงนู้นอะ ผมไม่มีเอ้ยผมจะเก็บไว้ก่อนนะกันไว้ก่อนครับคนดู เขาจะต้องโฟกัสข้างขวาแทน โอ้โหบนมีไหม โอ้โห บนก็มาล่างก็มี จอยบอลเลยดิ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายเดี๋ยว เดี๋ยวนะพี่สาว ตุ่มตุ่มอย่างรวนอะ ตุ่มโคตรรวนเลย
Quadra kill.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ชาย มาดิมา ตุ่มอย่างรวนเลยอะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ สวยดิ
Dominating.
มาดิ ไอวอลใครไม่รู้ว่าแต่ที่รู้คือโทรศัพท์ผมมันรวนจัดเลยตอนเนี้ย กดอะไรไม่ติดเลยเมื่อกี้อะ โหโถมันจังเลย มาดิ ตัวหัวแตกนะอ้ำ มูซี่ขวา บนบ้านขวาบ้านขวาบ้านบ้านนี้แหละ ข้างบนข้างบนข้างบน ใจเย็นอ้ำใจเย็นใจเย็นเพื่อน ซ้ายไหมไม่ไม่มีหรอกไม่น่ามี อยู่ตรงนี้แหละขวา ไม่มีวะไปไหนละ ไปไหนอะ เขาไปไหนแล้ว ฮะ ไม่มีเหรอ ผมผมคาดคำนวณผิดได้ไงเนี่ย ซ้าย กระโดด ขวาเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไปดิตามดิครับรออะไร มาดิเพื่อน จะขึ้นรถเหรอ มาดิ มาแล้วนะ วิ่ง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 
Unstoppable!
มาดิ ขออนุญาตโปะแป้งก่อนนะครับคนดูจะได้ลื่นๆจะได้พิ้วๆมา ขอเวลานอกชั่วคราวสักสามวิ โอเค
ไปตรงนั้น
มาละมา มาลื่นละมา มาดิ เฮ้ยอย่ามาล้ากันดิ อย่ามาล้ากันดิ
Rampage!
ข้างบนบ้านมีคนมาดิมาดิรออะไรเราขึ้นไปดิ มา นวลเนี้ยจัดเลยตรงนั้นซ้ายเนี่ย ตรงไหน ฮะ ตกไปแล้วเหรอ ผมเห็นขวาหรือล่างนะ นวลเนี้ยจัดเลยแถวเนี้ย บนเหรอ อยู่ตรงไหนอะ ซ้ายเนี่ยเหรอ สวย
Killing spree!
ตรงไหนอีกอะ ตรงตรงไหนอีกอะ ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนกันเลยอะตอนนี้ ตามเก็บหมด ผมว่าผมควรไปซื้อตัวดูดละ ปล่อยก่อนแล้วกันนะ ผมไม่เห็นผมก็ปล่อยก่อนนะ ตรงแถวไหนอะซ้ายซ้าย ไอ้ก็แห่แอมไอ้ก็ หวังว่านายคงจะไม่เม็ดเดียวใส่เราได้นะ ขวากับซ้ายอ่ะ เลือกเอาเลยขวากับซ้ายอ่ะ เขาเห็นผมปะ
Killing spree!
ดาว
Killing spree!
ไอ้ก็ แน่ ชอบเล่นเครื่องเหรอ มาดิ สิบคิว จะรุ่งไหมเนี่ย ขออนุญาตไปซื้อตัวดูดก่อนนะสวัสดี ซ่อมก่อนเฮ้ยไอ้ก็ ไอ้ก็ ไอ้ก็ ดาวดิไอ้
Killing spree!
ไอ้ชอบเล่นหล่อยเองนะ โอ้โหยาสิบสองกล้องเลยไอ้ก็ ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทิ้งยาก่อนวันนึง ซื้อของก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวปีโป้ มาได้ละไอ้ก็ ไอ้ข้างบนหรือหลังเนี่ย ซ้ายมีปะ ซ้ายมีไหม เจ็บจัดเลยไอ้ ไอ้เจ็บจัดเลย ตำแหน่งผิดพลาดอีก
Killing spree.
ไอ้ก็ แป๊บนะแป๊บนะไอ้ บนหล่อยเนี่ยเลยดูทรงละ บนหล่อยจัดเลย บนหล่อยจัดเลยตอนเนี้ย ผมจะยิงบนนั่นยังไงเนี่ยตอนเนี้ย บนต้องลงมาเชื่อผมดิ บนต้องลงมา นั่นไง บนต้องลงมาจริงด้วย ไม่มีแล้วที่ดงที่ดูดเฮ้ยสลงสลิง ผมไม่มีแล้ว โหอย่างเบาเลย เราจะมาเล่นกันนอกวงไม่ได้นะเพื่อนนะ โอ้โห เกือบขีดละ นิดนึงจริงๆ ไอ้ก็เสียชีวิตเหรอ อยู่ต่อทำไมแล้วทั้งนั้นนะผมไปดิ ดาวก่อนนะ
Killing spree.
ไอ้ก็ โอ้โห ซ้ายซ้ายเป็นเพียบเลยเพียบเลย ผมเห็นละซ้ายเพียบเลย โอ้โหจะตายวงว่ะ
Need equipment.
พันยาดิเพื่อนไม่ได้จะเปิดอันนี้เปิด ปุ่ม
Need equipment.
ยาหมดก็ไม่บอก โอ้โหเยอะเลยว่ะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะไอ้ ใจเย็นนะไอ้ เยอะเลยไอ้ เขาไม่เห็นผมเหรอ ซ้ายขวา ขวา โหโคตรเบา โคตรเบา โคตรเบาเลยไอ้ อืมพาราเฟิล ลั่นหนึ่งแต่โคตรเบา เจ็บจัดเลย มาดิ หลายจุดเหลือเกิน ดาวหนึ่งนะ
Need equipment.
Killing spree.
หมดหมดหมด ไอ้ก็ กระสุนไม่พอแล้วอ่ะจะยิงกดยังไงอ่ะ กระสุนผมไม่พอแล้วอ่ะ ซ้ายมีนะ เจ็บจัดเลย ดาวก่อนนะ ซ้ำก่อนเลย
Killing spree.
ผมมีรถปะ ช่างไม่ไม่ไม่ปล่อยปล่อยก่อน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  กระสุนผมจะไม่พอละ ฮะเห็นอะไรไหม ไม่ตาย ไม่ตาย เห็นอะไรไหมไม่ตาย โดนหัวแต่ไม่ตายนะครับคุณดู ไม่ไหวละผมจะไม่ไหวละกระสุนไม่พอด้วย ผมกระสุนผมไม่พอด้วยอ่ะ งานเข้าละ งานเข้าละ หมดละกระสุนหมดละหมดเกลี้ยงละ หมดหมดกันแล้วกระสุนอะ
Killing spree.
มีกระสุนไหม สวยดิ แป๊บนะแป๊บนะเพื่อน ไอ้ก็ กระสุนหมดแล้วอะ กระสุนผมหมดละ เจ็บเจ็บน่าจะเกาะแตกแล้วล่ะ พันยาก่อนพันยาก่อนใจเย็นอ้ำล้นอยู่ล้นอยู่ตอนเนี้ย หมด
Killing spree.
ชนะเฉย ไอ้ก็ เอ้ย เอ้ย โอ้โหอีกกี่แต้มขึ้นเนี่ยเอ้ย โอ้โหไอ้ก็โชคดีนะที่แบบผมฟุกไงมันแบบสองเม็ดพอดีขิดพอดีถ้าไม่งั้นคือผมไม่มีปืนชาร์จเล่นแล้วอะ สิบแปดคิวนะครับที่หนึ่ง อ่ะอ่ะอ่ะ อีกกี่แต้มขึ้น <laughs> แดงเนี่ยอีกกี่แต้มเนี่ยดูสิ อ่าเออ อีกกี่แต้มขึ้นแดงเนี่ย หากี่แต้ม อีกสามแต้มขึ้นแดงโอ้ย อีกสามแต้มขึ้นแดง จะเล่นต่อดีปะอืมเอ่อเอาเอาเอาเป็นว่าก็ปิดคลิปก่อนแล้วกันนะ เอาเป็นว่าก็ เอาเป็นว่าก็ เอ่อ ก็ปิดคลิปพอก่อนนะครับผม เอาไว้เราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะครับผม เอาไว้คลิปหน้านะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ไม่ได้มีมารีวิว ไม่ได้แบบมีรีวิวปืนนะ อันนี้ก็มาเล่นแบบปกติหนึ่งสี่ให้ดูลงคลิปปกตินะผม เอาเป็นว่าก็ขอบคุณที่ตามรับชมกันมาผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วครับผม บ๊ายบายนะครับผม ไปแล้วครับคนดู